แถวเลยมามอม มาเข้ามาอย่าลังเล เร็ว มากันเร็ว จักรแลนเนี่ยค่อยเดินอ่ะจักรแลนอ่ะเร็วเร็วจักรแลนเร็ววิ่ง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 เกือบ มามาโอ้หลบมันมาแล้วเลี้ยงไอ้มอมไม่หนีเขาอ่ะมา จะตกก็ตกแผ่นเดียวเนี่ย เอฟ ซี มามามาที่ตัวเร็ว จะตกก็ตกตรงนี้แหละฮะที่เคยตกเนี่ยแถวแผ่นเดียวนี่แหละครับ มามามาที่ตัวมาตามระเบียบกันเลยมา มามาวิ่งเร็วเร็วเร็วอย่าตกนะกูเปียกนะถาง เอ้นั่นนั่นเกือบแล้วไงมาไอ้แดกไอ้แดกแล้ว ตาเปียกแล้วตกมา มาแม่ อ้าว ทางเลกันหมดแล้วเร็ว อ่าสะพานที่สี่แล้วเร็วอ่าตัวแรกจักรแลนมาสะพานที่สี่แล้วเร็วปึ๊บมาสะพานที่สามมาที่สี่เร็ว วิ่ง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 ตกนะเร็ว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 มา เร็ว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 ถังอย่าวิ่งดิเดี๋ยวก็โดนแล้วโอ้โหเมื่อกี้เกือบแล้วนะ ตายเกือบแล้วเมื่อกี้มาเลย